อะไรคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่พยาบาลผู้สูงอายุควรมี
จริงๆ พอเลือกคำถามเดียวยากค่ะ แต่ขอเลือกไว้อย่างเดียวเลย อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือความมีน้ำใจ หลักแรกเลยในการที่อยู่กับผู้สูงอายุเนี่ยท่านมีความเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นเนี่ยพยาบาลที่จะอยู่กับผู้สูงอายุได้ ความรู้ก็ใช่ ความช่างสังเกตก็ใช่ ความมีน้ำใจก็ใช่ แต่ความมีน้ำใจอะค่ะที่มีความรู้สึกว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ย ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความร่วมมือเยอะ คนเราเนี่ยมันไม่ใช่เจ็บป่วยกายอย่างเดียวนะ ทั้งภาษาแล้วก็เจ็บป่วยใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าถามถึงเราตอนเราสูงอายุเราอยากจะให้ใครดูแล เราคงอยากให้คนที่มีอัตนังอุปมังกะเล คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกแบบนี้เราก็คงอยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดค่ะ